สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดู จามจุรีครับ อายุ สอง ปีพอดี ปลูกไว้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว เดือนมีนาคมนี่แหละ ดูขนาดของลำต้นครับ โตเร็วนะครับ สอง ปีได้ขนาดนี้แล้ว แต่ ทนแล้งได้แต่พอถึงฤดูฝน ต้นเอ็น พอดินอ่อน โดนลมพัดก็เอ็น แล้วพอจับตั้งตรงก็ ก็เป็นดังภาพที่เห็นนะ ก็คิดว่าตาย แต่ด้วยความอดทนของเขา มาดูกันใกล้ๆ ไม่ตายนะครับ ลอง ลองฟันเนื้อไม้ดูยังสดอยู่ แล้วก็ สังเกตที่กิ่งครับ มีใบแตกมาแล้ว ไม่ตายครับ คืออดทนมาก ระยะ แปดคูณแปด ตอนนี้ก็กิ่งก็ แผ่เข้าหากัน ได้ครึ่งทางแล้ว ถ้าสี่คูณสี่นี่ บางต้นก็น่าจะ กิ่ง กิ่งแผ่ถึงกันแล้ว ระหว่างรอให้จามจุรีโต เราก็ปลูกไม้อื่นไปด้วย ปลูกกล้วยครับ แล้วก็ ยัง หว่านข้าวด้วย ข้าวก็ได้ เก็บเกี่ยวไปบ้าง นะครับ รอยรถเกี่ยวก็เข้าได้ เพราะว่าระยะ แปดคูณแปด นี่กว้างพอ อ่า ดูต้นนี้ต้นครับ ต้นนี้ก็ เมื่อ ฝนที่ผ่านมา ล้ม ก็ เราก็จับให้ตั้งตรง แล้วก็ใบก็ร่วง ก็คิดว่าตาย ก็ มันเขาก็แตกกิ่งนะ ดูที่โคนนะครับ ยังไม่ตาย แต่ด้านบนนี่น่าจะ ด้านบนนี่ อาจจะตายแล้ว แต่เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งด้านนี้มา ดูต้นที่ ที่ไม่ล้มนะครับ ที่ยังอยู่ได้ บางต้นก็ฉีก เพราะว่าพองามๆมากๆต้นใหญ่ โดนลมบ้าง โดน ดินอ่อน ก็ล้ม นี่ก็ต้นใหญ่แผ่กิ่งสวย แต่ต้นต่อไปนั้นล้มครับ ล้มแต่ก็ไม่ตายนะ ถ้าล้มอย่างนี้จับตั้งยากแล้ว เพราะว่ารากเขา ราก เขายึดไว้แล้ว นี่ครับ กล้วยก็ได้กินนะครับ กล้วยก็ทน ทนแรง เหมือนกัน นี่ครับร่องรอยรถเกี่ยว สองปีโตเร็วมากครับ ผ่านมาสองแล้ง สองฝน สองหนาว อันนี้กิ่งหัก ฉีกออกมา ด้านบนหัก ก็แตกกิ่งด้านข้างมาแทน อันนี้ รับน้ำหนักไม่ไหวก็ฉีกเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ พอ พอ กิ่งใหญ่ขึ้น รับน้ำหนักไม่ไหวก็พร้อมที่จะ หัก พร้อมที่จะฉีก ต้นลักษณะนี้จะสวย เพราะว่าไม่สูงเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ทน ทนลม ทนฝน ทนดินอ่อนได้ ต้นนี้ก็ล้ม แต่ว่าไม่ตายนะครับ ก็เอ็นไป ก็กลายเป็นต้นนอนไป พอต้นโตๆก็จะมีใบปกคลุมหมด แล้วก็หญ้าก็ ก็จะไม่ค่อยขึ้นแล้ว ถ้าเรา กวาดใบ ดินมันก็จะเรียบขึ้น จะสังเกตเห็นว่า หญ้า ข้าวแห้งตายไปเยอะ แต่ ต้นจามจุรี ยังเจริญงอกงามดี เพราะว่า เขาทน ทนแรงได้ดี แต่ ทนแฉะก็ได้นะ แต่ว่าพอดินอ่อนแล้ว ด้วยขนาดของต้นอ่ะ จะล้มยังไม่ใหญ่พอ รากยังยังยึดไม่ไหว แต่แต่ ปีต่อไปก็น่าจะ ทนไหวแล้วล่ะ พอต้นขนาดนี้แล้ว นี่ครับต้นนี้ก็ล้ม เมื่อ สามสี่เดือนที่ผ่านมาล้ม ก็เอาไม้มาค้ำไว้ แล้วก็พอมาดูอีกทีใบร่วง ก็นึกว่าจะตาย แต่ก็ไม่ตายนะครับ ดู แตกใบใหม่ขึ้นแล้ว แต่กิ่ง กิ่งด้านบนก็คงจะแห้งไปแหละ มี ทำท่าจะตายหลายต้น ก็มีใบแตกมาแล้ว แต่มีอยู่ต้นหนึ่ง ใบไม่แตก ถ้าจะไม่รอดครับต้นนี้ ทั้งที่ว่าทรงสวยแล้วนะ ขึ้นมาสวยแล้ว กิ่งแยกสวย แต่พอล้มขึ้นมาแล้วเราตั้ง ไม่รู้ไปทำลายรากเขาหรือเปล่า แห้งเลย ทดสอบเฉาะๆดูก็ไม่มีความสดน่าจะตาย แต่ไม่แน่ใจว่า ทั้งโคนจะสามารถแตกกิ่งมาได้หรือเปล่า มีต้นเดียวนะครับที่ ที่ยังไม่มี ใบแตกมา ก็ถ้าตายก็ ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เพราะมีตั้งหลายต้นแล้วตายต้นเดียวเอง แล้วก็พอต้นรอบข้างใหญ่ ใบก็คงจะมาปกคลุมหมดก็ไม่ต้องซ่อมอะไร มาดูไม้ รอบข้างที่ปลูกในระยะ ใกล้เคียงกันขนุนขนุนก็โตเร็วนะครับ ต้นสวยเลย เป็นขนุนพื้นบ้านเพาะเม็ด ข้างๆก็ เป็น นาของของเพื่อนบ้านครับ กำลังจะได้เวลาเกี่ยวแล้ว อ้าวขนุนดูสิครับขนุน มีลูกแล้ว แล้วก็ไอ สิ่งรบกวนของจามจุรีก็คือเนี่ยครับ ไม้เถาต่างๆเดี๋ยวค่อยมาตัด ถ้าเราไม่ตัดนะ มันจะพันแล้วก็ทำให้ต้นจามจุรีเนี่ย คลอดเลยครับ ที่โดยรอบก็จะ ทำให้เป็น หัวคล้ายๆหัวคะน้าแต่ขนาดใหญ่ เราก็สามารถ ปลูกผักได้ อันนี้ต้นอินจัน ก็โดนเถา เถายอดเงาะพัน นี่ปลูกพริก ก็ได้เก็บไปแล้วแล้วตอนนี้ก็ น่าจะหมดอายุแล้วจะตายแล้ว ครับ จามจุรีสองปีโดยประมาณก็ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ความกว้างแผ่รัศมีตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตร ครับ สำหรับ จามจุรีสองปีก็ อัปเดตไว้แค่นี้ก่อนนะครับ